ห้ามพูดคำบนหัว ep ห้า ได้ดิ เย่เย่วันนี้พี่ดูอยากเล่นบ๊อบดีใจจัง แต่วันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวนะ หวัดดีจ้าข้อเล่นด้วยคนนะจ๊ะ เย่เย่ต้องสนุกแน่เลย งั้นเราเริ่มกันเลยนะ อย่าลืมดูคำบนหัวให้กูด้วย โอเค โอเค มึงฟังกูนะมึงอย่าพูดอะไรเลยนะเว้ย เพราะว่าตื่นเต้นอะตื่นเต้นชิบหาย เพื่อนพี่พูดแล้ว ไม่เป็นไรนะ ตาเทนกูบอกว่าอย่าพูดอะไร โอ้ใครจะรู้ว่าโดนงานขนาดนี้ เฮ้อ เพื่อนพี่โดนอีกแล้ว คุณพระ เฮ้ย กูบอกว่าอย่าพูด นี่มึงมาช่วยกูจริงปะเนี่ยหรือเป็นภาระ อย่าพูด อืมเคจ้า โดนอีกแล้ว พูดจริงปะเนี่ย สลับคำไม่หยุดเลยเนี่ยเบืองกระดาษ หยุดพูดไปถึงไม่ต้องพูดอะไรเลยแบบ หยุดแบบรูดซิปอะแบบไม่พูดอะไรแบบ อืมอย่างเงี้ย พี่ไม่ต้องเสียใจนะ พี่ไม่ได้ผิดเลย เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ เริ่มใหม่นะ มึงอย่าไปขอบคุณมันนะเว้ย ขอบคุณนะน้องบ๊อบ นั่นไง พี่โดนแล้ว กูจะบ้า เอามึงก็โดน โดนกันหมด หมดเวลาแล้ว ไทยคำบนหัวกัน กูว่านะ ยายน้องบ๊อบมึงไม่ได้คะแนนหรอก พูดจริงมันยาว น้องบ๊อบขอเดานะ เอ่อ งดน้ำตาลหนึ่งอาทิตย์หงุดหงิดจริงไหม ขอบอกเลยนะคะ ว่าไม่จริง เนื่องจากเราลดมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะคะ
คุณพระ
ไม่หงุดหงิดเลย happy มาก เพราะว่าสารอินซูลินในร่างกายของเราเนี่ย อินซูลินป่ะมึง กูก็พูดว่าอินซูลินไง ไม่ มึงพูดผิด มึงพูดว่าอินซูลิน ถ้ามึงเก่งนัก มึงก็มาทำโอ๊ยบ๊อบเดาว่ายาวเกินไปไหมเนี่ย โหดบ๊อบโคตรเก่ง ภูมิใจ ภูมิใจ ดูเดาถูกเหรอ จริงด้วยโหยาวมากเลย เก่งแต่มึง ส่วนเพื่อนกูอีกคน กูจะบ้า บ๊อบชอบเล่นกับพี่มากที่สุดในโลก